สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สุขุสุขคนนะครับชาวเกษตรนะครับ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปลงโดนแล้วนะครับ ใน YouTube นะครับ ก็บ่มีเวลาแล้วก็อ่ายังบ่ฮู้ว่าสิถ่ายหยังลงนะครับ ก็เลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับเข้าฤดูฝนนะครับก็เข้าเข้าฤดูของการ ปลูกนะครับอันนี้ก็ เป็น ไร่นานะครับหว่านแล้วนะครับ ปลูกหน้าข้าวเจ้านะครับ ตอนนี้เริ่มเกิดแล้วนะครับฝนตกมาเมื่อคืนนี่ก็ สภาพนี่นะครับ น้ำเคลียร์กับเขาขึ้นแล้วพุ่นนะ ทางด้านทางด้านขึ้นแล้ว อันนี้คือ คันนาที่ผมเฮ็ดนะครับ ปีที่แล้วนะครับคันใหญ่แล้ว ปีที่แล้วมันขาดนะครับน้ำล้นมาจากห้วยตัวนี้นะครับ น้ำล้นห้วยขาดนะครับ ก็เลยได้ป้านขึ้นมาใหม่นะครับเอาตะไคร้มาปลูกนะครับ เพื่อกัน บ่ให้มัน ดินพังทลายลงอีกนะครับ เพื่อมันหล่นมาอีกนะครับ ก็อาจจะช่วยได้นะครับ ก็เริ่มเกิดแล้วนะครับตะไคร้ก็เริ่มเกิดแล้วนะครับ อ่าผลดีของการเฮ็ด คันนาใหญ่ก็คือสามารถกักเก็บน้ำได้หลายนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือลด การเฮ็ดนานะครับ บ่ต้องเฮ็ดหลาย <laughs> บ่ต้องเฮ็ดหลายขึ้นนะครับ ก็ ประโยชน์ คันนาคันนาใหญ่ อาจจะมีประโยชน์หลายกว่า ที่เป็นคันนาน้อยๆนะครับถ้าเราเฮ็ดข้าวหลายนะครับก็เบิ่ง ผลผลิตข้าวแต่ละปีของเรามานะครับ ราคาข้าว มันก็ บ่คุ้มค่านะครับ การที่นาหลาย เราเฮ็ดเป็นคันนาแบบนี้ล่ะครับ แล้วเราก็ปลูกกล้วยนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกตะไคร้ปลูก ผักสีดานะครับ เพื่อให้ อ่าได้ผลผลิตขึ้นมานะครับ ก็สามารถเอาไปขายได้คือกันนะครับ ขายได้ ดีบ่ดีคันนานะครับ อาจจะเฮ็ด เงินได้หลายกว่า อ่าได้หลายกว่า อ่าข้าวนะครับ ในนาพื้นที่นี้นะครับเนี่ยพื้นที่นี้พื้นสี่สี่ไร่นะครับสี่ไร่ อ่าถ้าเราเฮ็ดคันนาเข้าไปอีกมันก็สิตัดออกอยู่ประมาณ น่าจะออกสองงานนะครับ เกือบตีเกือบสองงานนะครับ เพราะว่าคันนามันค่อนข้างใหญ่นะครับ รอบ รอบบริเวณเลยนะครับ เราก็เสียไปแค่สองงานเองนะครับ หรืออาจจะงานกว่าๆบ่มั่นใจนะครับ มันค่อนข้างใหญ่นะซาเล้งแล่นได้นะครับ ก็เราปลูกเราก็อาจจะได้ผลผลิตดีกว่านะครับ ดีกว่าเราสิไป เอ่อ เฮ็ดนาเบิดนะครับเฮ็ดนาเบิดก็เมื่อยซื่อๆนะครับ เมื่อยได้ข้าวก็จริงครับแต่มันบ่คุ้มค่ากับ การลงทุนเรานะครับเราเฮ็ดได้หลายๆอย่างนะครับ ในพื้นที่นา นะครับเราอาจจะ มีผลผลิตหลายอย่างนะครับ อ่ะตะไคร้ปลูกเดี๋ยวย่างไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับ มองหามันแล้งหลายนะครับ พอแล้งกล้วยก็เลย เลยแบบมันสิตายนะครับ อันนี้ก็ตะไคร้ปลูกกันไว้ นะครับเราก็ปลูกหมากฝรั่งผักสีดา หมากฝรั่งนะครับ มันก็ขึ้นแล้ว ครับ อันนี้ฝรั่งแบบบ้านๆเรานะครับ ผมมาปลูกไว้นะครับ เพื่ออนุรักษ์พันธุ์มันซื่อๆบักฝรั่งกิมจูผมปลูกไว้ด้านนู้นครับ อ่าหัวคุยกันแท่หน้าเมื่อยเลย เสียงเซาอ่ะพูดอะเขา พวกนะครับขึ้นแล้วเขาห้อง มาเบิ่งบักสีดาที่ผมปลูกไว้ปีที่แล้วนะครับอันนี้ผมตอนมาโดยที่บ่ได้ใส่นะครับ ตัดออกจากกิ่ง เอาทั้งตุ่มมาเลยนะครับมาฝังเลยนะครับ เนี่ยครับ ใส่แบบตุ่มมาฝังเลยนะครับบ่ได้ใส่ถุงพออีกนะครับ บ่ได้ใส่ถุงช้ำลงไปอีกนะครับ ตัดออกจากกิ่งแล้วก็มาเลยนะครับ ตุ่มที่มีหากอยู่แล้วนะครับ ก็ปลูกนะครับฝนปีที่แล้วมันดีนะครับ มันก็เกิดเกิดทุกต้นนะครับ เนี่ยครับตะไคร้เขาปลูก เขาปลูกเขาได้กินเขาได้ขายพร้อมนะครับ อ่าพันธุ์ใหญ่เนี่ยกล้วย กล้วยก็มันต้นน้อยๆนะครับ ตัว ต้นใหญ่นะครับ เนี่ย นี่กี่อ่านี่ก็แต่งข้างหน้าใหม่นะครับ กันน้ำ อ่าสภาพ อ่าปีนี้ครับ แรงหลายอ่าเพิ่งมีฝนมา ก็ ที่เห็นนะครับ อืม แต่งานมีชื่อหญ้าครับหญ้าขึ้นเร็วขนาดเลย อันที่จริงหญ้าต้นนี้ก็เกิดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดเป็น อ่าคันนา ขนาดใหญ่นะครับกว้างประมาณ สามเมตรเกือบสามเมตรได้นะครับ ประมาณอ่าคิดว่าสลิงแล่นได้นะครับสลิง นะครับ เฮ็ดคันใหญ่ๆสินะครับ ป้องกันการเมื่อยนะครับเพราะว่าเฮ็ดหน้าหลายๆก็เมื่อย <laughs> นะครับก็เลยต้องเฮ็ดคันนาคันใหญ่ๆนะครับเพื่อ บ่ให้เมื่อยนะครับแต่ก็เมื่อยคือเก่าล่ะครับนะครับ ภาพพื้นที่นะครับ นี่น้ำตกฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ ก็ ชุ่มฉ่ำนะครับชาวนานะครับตอนนี้เขาก็เริ่ม เกิดแล้วนะครับน้ำเห็นแล้ว อันนี้เห็นบ่ฮะ บ่เห็นเนาะ ขยายก็บ่ได้ซ้ำ อ่ะครับประมาณนี้แหละ ตรงนั้นก็ เห็นนะหัวคะน้าทองคำ เฮาเฮ็ดคันนาใหญ่ๆเฮาก็ปลูกอ้อยเออบ่ปลูกอ้อยว่าซั่นบ่บ่ผิด ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยปลูกตะไคร้ปลูกมักซิดานะครับ ถ้ามีต้นอื่นมาปลูกก็ได้นะครับต้นมะเขียบก็ปลูกนะครับตอนนี้กำลังเริ่มขึ้นเฮือน นะครับเป็นต้นมะเขียบ ข่าตะไคร้นะครับเอามาปลูก แล้วก็กล้วยนะครับกล้วยนี้เฮาปลูกถิ่มๆไว้ก็ได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้กินอยู่แล้วนะครับ อ่าถึงบ่ได้กินก็ ถ้ามันเกิดเป็นตายหรือเป็นหยังนะครับมันเป็นปุ๋ยได้นะครับเฮาตัดลงให้หน้าได้เลยนะครับ เพราะว่าพวกกล้วยนี่เป็นพืชที่มีจุลินทรีย์สูง บำรุงดินได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเดี๋ยวพบกันอีกรอบหน้าครับ เขาคืองามวันนี้ไปไทยเบิ่งอีกรอบนึงนะครับผมสวัสดีครับ